สด
รวดเร็ว
ร้อนแรง
แซงทุกสำนัก
เราคัดสรรข่าวมาแต่ละข่าวนี้
ไม่มีอะไรเกินเลยมากไปกว่านั้น
ถ่ายรูปมีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องปกติ
ต้องไปถามพี่น้อง
เจ๊สอดเนี่ยไปรู้มา
เจ๊กำลังอยู่ใต้เตียงของดารา
แม่กินกันสนั่นลั่นจอเลยนะคะ
เดี๋ยวเราไปใส่บาตรพร้อมกันเลยค่ะ อยากติดตามข่าวสารบันเทิงแบบนี้นะคะ ในรายการของเราทุกวันค่ะ สดๆแบบนี้ค่ะตีห้า
ถึงหกโมงเช้า
บอกไปเลยว่าเธอคือคนที่ฉันฝันมานานและเธอคือคนที่ฉันเฝ้ารออยากถามความในว่าเธอคิดอย่างไรและเธอจะรู้ไหมคือคำถามที่มันไม่มีคำตอบเธอคือคนที่ฉันฝันมานานและเธอจะคิดเหมือนกันหรือเปล่า พาไปเองมีเพียงแค่เราและเธอจะรู้ไหม จะรู้บ้างไหมว่าฉันเฝ้าคอย
ข้อใดผิดจากทฤษฎีการคัดเลือกธรรมชาติ หนึ่ง เมื่อก่อนยีราฟมีทั้งคอสั้นและคอยาว ต่อมาเมื่อสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนไป ยีราฟคอสั้นมิอาจอยู่ได้จึงสูญพันธุ์เหลือแต่ยีราฟคอยาว สอง เมื่อก่อนยีราฟคอสั้น แต่ต่อมายืดคอกินใบไม้สูงๆ คอจึงยาว ลักษณะคอยาวจึงถ่ายทอดไปถึงลูก จึงทำให้ยีราฟรุ่นหลังคอยาว สาม แมลงศัตรูพืช ทนทานต่อยาฆ่าแมลง เพราะแมลงตัวที่เกิดอาจดื้อยา สามารถอยู่รอดมีลูกหลานต่อไปได้ สี่ กระต่ายป่าที่สีน้ำตาลจะดูกลมกลืนกับต้นหญ้า แมวป่าจึงล่ากระต่ายป่าสีขาวเป็นอาหารโดยง่าย
พอดี พลอยอยากเข้าห้องน้ำอะค่ะ อิง แกก็อยากเข้าห้องน้ำไม่ใช่หรอ ไปดิ หมดด้วย ไปเร็ว เออแกปวดไม่ใช่หรอ ไปเร็วพี่โอ๊คเดี๋ยวมานะคะ เร็ว
อยู่ดีก็จะเข้ากันสามคนเลย
มด
ดี
อ๋อใช่ใช่หมดปวดฉี่พอดีเลยเชียว
ไปก่อนนะคะ
มาปวดอะไรตอนไฟดับ
เป็นใช่ไหม
ขอโทษค่ะขอโทษนะคะ
โอเคครับโอเค
ฝากหนังสือด้วยนะคะ
โอ้ไปกันหมดเลย
ครับครับ เชียร์ค่ะค่ะ
โอ้โอ้โอ้อะไรเนี่ย เฮ้ย
นี่นี่มด เมื่อกี้ที่ไฟดับแผนการแกใช่ไหม ฉันอะกำลังใกล้ชิดพี่โอ๊คอยู่แล้วเชียร์
เฮ้ยแก ฉันว่าพี่ไปเขาก็น่ารักดีนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอิงเดี๋ยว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 มันคนละเรื่องกันนะแก เคลียร์ทีละเรื่องสิ
แผนการทั้งหมดที่แบบไฟดับอ่ะเป็นแผนของฉันเองแหละ
นั่นไง
แก ก็แบบใครจะมานั่งติวหนังสือทั้งวี่ทั้งวันแบบทั้งวันคืน สมองแตกพอดีฉันก็เลยแบบทำให้ไฟดับ
เป็นไงบ้างครับทุกคนเทียนสวยไหมครับ สวยครับอ่ะตบมือ
คิดได้ไงเนี่ยเพื่อนผม
เก่งเก่งรุ่นแน่นอนอยู่
ระดับไหนแล้ว
ดีเลยอ่ะอย่างนี้เราก็อ่านหนังสืออะไรได้ใช่ไหม
อ่า
แต่ก็ร้อนอ่ะ
ก็แค่ร้อนแหละก็เลยแสงหน่อยเนาะ
พอไฟดับเราก็ไม่ต้องติวหนังสือ เสร็จแล้วเราก็จะทำกิจกรรมอย่างอื่นไงแก
โอ้ย ยายมดแกนี่ก็ฉลาดเหมือนกันนะ
แล้วอย่างนี้เราจะทำอะไรกันต่ออ่ะ
ก็อย่างนี้ฉันวางแผนมาแล้วคือแบบว่าพอไฟดับเราออกไปใช่ไหมมันจะมืดแกเสร็จฉันก็จะเสนอให้แบบมีเล่าเรื่องผี พอเสร็จพอเล่าเรื่องผีใช่ไหมมันจะมีคนตกใจไหมแกพอมีคนตกใจแล้วก็กระโดดเข้าไปพี่โอ๊ตไง
ตายเลยมดไอ้ชมดนี่แกก็ร้าย
มันอยู่แล้ว
น่าเชื่อ
สมองมันอัจฉริยะอ่ะ
ไม่รู้กันแน่ค่ะเนี่ยพี่โอ๊คก็จะตกเป็นของฉัน
ของฉันต้องหาแก
อะไรนะ
ของฉัน พี่โอ๊ตเป็นของฉัน
โอ้ยแกอย่าไปแย่งกันเถอะไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะไปเถอะ
โอ้น้ำชาเล่นกับยูนไหมเนี่ย
ร้อน
มืดไงพูดสิทำไมไงสว่างอย่างเงี้ย
ก็ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออก็พอดีไอโอ๊คมันไปเจอเทียนที่ห้องเก็บของเพียบเลยครับทั้งสว่างแล้วก็โรแมนติกด้วยนะ
ใช่ไหมครับน้องพลอยสวยไหมครับเนี่ย
สวยค่ะพี่ไบร์ท
เออเออคือ
เออจะว่าไปจุดไฟแบบนี้ก็สวยเหมือนกันเนาะ
คือ
คนเราอ่ะพึ่งพาไฟฟ้ากับเทคโนโลยีมากเกินไป พอไม่มีใช้ก็ลำบากอ่ะ
ใช่ถูกต้องครับ
มามี เฮ้ยมาเดี๋ยวเราช่วย เฮ้ย เป็นอะไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะขอบคุณนะ ถือได้ป่ะร้อนไหม
ไม่
ร้อนร้อนร้อน
ไม่เป็นไรนะ
ยุงกัด
มันอากาศมืดน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เอางี้ถ้าน่ากลัวขนาดเนี้ย เราลงผีเลยดีกว่าอ่ะคนแรกใคร
ผมก่อนเลย
อ่ะจัดไป
เรื่องนี้มีชื่อว่า ผีสี่บรรทัด
โอ้
น่ากลัวเปล่า
เริ่มเลยนะ
สี่บรรทัด
กลางดึกคืนนึง
อือ
ลูกเดินไปบอกพ่อว่า
ว่า
คนใช้ที่บ้านมาบอกลูกว่าที่บ้านเรามีผี
โอ้
ต่อไม่ต่อ
ทันใดนั้น พ่อก็บอกให้ลูกรีบเก็บของทันที เพราะพ่อบอกลูกว่า บ้านเราไม่มีคนใช้
พีคมากอ่ะต่อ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 
แล้วภรรยาก็เดินมาบอกพ่อว่า
ว่า
เรายังไม่มีลูก ทันใดนั้น เขาก็นึกขึ้นได้ว่า เขายังโสดอยู่
เอ้ยต่อเติมต่อเติม
ต่อ
เป็นไงเรื่องราวน่ากลัวไหม
โอ้ยก็ดีนะ ว่ามันก็น่ากลัวดีอะ
เนอะ
เออแต่เราว่ามันเจ๋งดีนะเรื่องผีแค่สี่บรรทัดแต่ว่ามัน
เ
มันเป็นแค่เรื่องในอินเทอร์เน็ตทั่วไปอ่ะไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
เหรอ
ใช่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 
อ้าว
งั้นถือว่าไม่น่ากลัวแล้วกันโอเคไหมเพื่อนๆ
โอเค
อ่างั้นตามกติกานะต้องเล่าความจริงหนึ่งเรื่องให้น้องมดเป็นคนถาม
พี่ต่อเติมค่ะพี่โอเขาชอบกินอะไรเป็นพิเศษที่ไม่ใช่ไส้กรอกค่ะ
เอา ก็ก็ก็ถามมันเองสิ
ไม่เอาอ่ะก็ตามกติกาไม่ได้ถามพี่โอนี่นา
อ๋ออืมมันชอบกินหมูย่าง
หมูย่าง
อืม
หมูย่าง
โอเค งั้นต่อไปก็เจ้าของบ้านแล้วกันเล่าเลย อ๋อน่ากลัวนะ
ก็เลยขอ
เต็มที่โอ๊ค
เอาให้น่ากลัวนะผมไม่ลุกไม่ไม่ออกเลย
ค่ะ
ขอเชิญคุณโอ๊คครับ
ขอเชิญคุณโอ๊คนะครับผม น่ากลัวจัง
เรื่องมันมีอยู่ว่า เห็นบ้านหลังตรงข้ามที่ปิดไฟอยู่นี่ไหม
จริงๆแล้ว บ้านหลังนี้ เคยมีสองสามีภรรยา เขาซื้อไว้ เพื่อเป็นเรือนหอ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เพราะจู่ๆขณะที่เขา กำลังขับรถกลับบ้านหลังนี้ รถก็เกิดเสียหลัก พุ่งตกข้างทาง สองสามีภรรยาเสียชีวิตหมด ยังไม่พอ หลังจากเหตุการณ์นั้น คนแถวนี้ ก็ได้ยินเสียงแปลกๆที่บ้านหลังตรงข้ามนี้ ตลอดเวลา เหมือนว่า เขาทั้งสองคน ยังคงวนเวียนอยู่ ที่บ้าน หลัง
ยุงยังตามมา
ต่อเลย
โอ้ยโอ้ ก็ยุงมันกัดอ่ะ
ตกใจหมดพี่โอ๊คพี่โอ๊คเล่าเรื่องที่น่ากลัวจังเลยค่ะ น้องพลอยกลัวจังเลย
มดก็กลัวค่ะพี่โอ๊คแล้วมัน มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงหรอกพี่ล้อเล่น
อ้าวโอ้โห
โหยเล่าซะน่ากลัวเลย แล้วก็เรื่องจริงซะอีก
สรุปเลยนะน่ากลัวหรือเปล่า
น่ากลัวดิ
โอเคงั้นโอ๊คหนึ่งคำถามกับหนึ่งคน
ขอถามไม่อ่ะ
อ๋อ
มาถามอะไรเราอ่ะถามเรื่องอื่นนู้น
ถามไม่นั่นแหละ
เฮ้ยกติกาต้องกติกา เลือกแล้วเลือกเลย
ก็ ถามว่า ในวงเนี้ย ไมค์อ่ะรู้สึกดีกับใครมากที่สุดหรอ
มาแล้วต่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยรอตั้งนาน
โอ้โหติดสักทีเลย
ค่าไฟไม่ยอมจ่ายบอกแล้ว ดูดิร้อนตั้งนาน
ไม่มีตังค์อ่ะ
สารสาร
ไปเยอะแล้ว
ขายถั่วนะขายถั่ว
เออ
มีถั่วไหม
ถั่วดำ
โอ้บ้า
ว้า
มาเลย
มีถั่วไหม
เอามาในเมื่อไฟติดแล้วอ่ะไปติวหนังสือกัน
โอ้โห
โอ้โห เอามามาติวหนังสือไม่ใช่หรอ
ดึกแล้วดึกแล้วนอนดีกว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมต้องครับ
ผมสเปคครับ
Love O-NET จะเพิ่มเวลาเป็นหนึ่งชั่วโมงเต็ม พบกับความสนุกและความน่ารักของพวกเราทั้งสองคน
ได้ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา หนึ่งถึงสอง ทุ่มทางช่อง Thaitv นะครับ แล้วพบกันครับ
บอกสิ่งที่หวัง และฉันต้องทำอย่างไร รู้สึกดีเมื่อม เธอ อยู่ใกล้ กันฉันไว้วาง
อุ้ยไปไปไปนอนกันเถอะไปแล้วไป
เฮ้ยอะไรเนี่ยยังติวไม่เสร็จเลยนะ จะรีบไปไหนเนี่ยไฟก็เพิ่งติด
โอ๊ยพี่น้ำชาคะก็นี่มันก็ดึกมากแล้วนะคะเราควรจะพักผ่อนเดี๋ยวเราค่อยติวพรุ่งนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่อืม เราว่าก็ดีเหมือนกันนะวันนี้มันก็ดึกมากแล้วด้วยอะแล้วก็ดูทุกคนง่วงมากเลยอะ
งั้น ขอตัวนะคะ ไปเลยค่ะพี่โอ๊ค
ไปค่ะ
เร็ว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 
ไปค่ะไปค่ะ
เร็ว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 
อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องพลอยครับจะรีบไปไหนครับเนี่ย
อ่ะก็พี่ไบร์ทคะ เห็นไหมคะว่ามันกี่โมงแล้วมันดึกมากแล้วนะคะมันถึงเวลาที่น้องพลอยจะต้องเข้านอนแล้วนะคะไม่งั้น daddy กับ mommy ว่าแน่เลยค่ะแล้วพลอยก็ง่วงมากแล้วด้วย
รีบนอนมากเลยนะ
ไปนะคะพี่โอ๊ค
ไปไป
ไปไปไปค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  เอ่อ พี่ว่ามันดูไม่งามนะน้อง คือน้องๆก็เป็นสาวอะไรเป็นสาวเป็นผู้หญิงกันขนาดเนี้ยแล้ว เอาผู้ชายขึ้นไปนอนบนห้อง ดูไม่ดี
เฮ้ยไหนไหนใครใครใครเป็นสาวผมอะแมนนะคะ ไหนคะ ไม่มี
แมนมากแมนมาก
ใช่ไหมคะ พี่ว่านะที่ต่อเติมพูดก็ถูกเลยนะยิ่งตอนนี้แม่โอก็ไม่อยู่ด้วยถ้าใครมาเห็นเข้าไม่ดีนะ
บ้านเรามีห้องตั้งเยอะ เดี๋ยวให้ผู้ชายอ่ะมานอนห้องเราส่วนมิวกับน้ำชาไปนอนห้องพี่เราเพราะว่าพี่เราอ่ะไปอยู่หอแล้ว
อ้าว แล้ว แล้วน้องพลอยนะคะพี่โอ๊ค
น้องพลอยก็นอนบ้านมดไงคะ ก็บอกน้องพลอยบอกว่านัดกับมดเลยไม่ใช่เหรอ
หรือจะให้พี่ไปนอนเป็นเพื่อนชา
อ่า
มีอะไรกัดหนังไม่รู้อ่ะพลอยมาดูให้หน่อยสิ
ไปดูดิ
ไปดูให้ไหม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
เขาบอก
รู้ได้ไงอะก็แพ้นั่นแหละ
นี่น้องเป็นอะไรกันมากปะเนี่ย
ไม่มีอะไรค่ะแค่มดกัดหลังอิงเฉยๆค่ะ
โอ้ เยอะด้วยนะ
ใช่ไหม นี่ใช่ไหม
หญิงอ่ะเป็นอะไรมากหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้ว
ไม่เป็นไร
เอา เป็นว่าเราสามคนคุยกันแล้วค่ะว่าวันนี้น้องพลอยจะไปนอนที่บ้านของยายชะมดนี่ จะได้ไม่กวนพวกพี่ๆดีไหมคะ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมากวนใหม่
ค่ะคือพวกเราจะไปขอวางแผนกันนิดนึงนะคะ คือพวกเราขอไปพักผ่อนกันนิดนึงนะคะแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
เดี๋ยว
แล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ดีไปไหนก็ไป ไปเต็มที่เนาะ
เธอ คนนี้ คนที่ฉันนั้นฝันตลอดมา ว่าจะอยู่เคียงกัน จะบอกรักกัน ฉันฝันอยู่เพียงข้างเดียว คำถาม ที่ฉันเอง ไม่มีวันจะหาเพียงลำพัง ถ้าไม่บอกกับเธอ ไม่บอกสิ่งที่หวัง และฉันต้องทำอย่างไร รู้สึกดีเมื่อมีเธอ ใกล้กันฉันไว้วัน ฉันไม่แน่ใจ ว่าฉันนั้นฝันไปเพียงลำพัง อยู่ใช่ไหม อยากรู้ ว่าเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเองว่ามีเพียงเราที่เคียงข้างกัน หรือฉันฝันไปเพียงลำพัง บอกกับฉัน ว่าเธอคิดเหมือนกันใช่ไหม ทุกครั้งที่มองตาเราคงเข้าใจ หรือฉันคิดไปไกลเป็นคำถามที่มันไม่มีวัน มีคำตอบ รู้สึกดีเมื่อมีเธอ ใกล้กันฉันไว้วัน ฉันไม่แน่ใจ ว่าฉันนั้นฝันไปเพียงลำพัง อยู่ใช่ไหม อยากรู้ ว่าเธอคิดเหมือนกันหรือเปล่า หรือฉันคิดไปเองว่ามีเพียงเราที่เคียงข้างกัน หรือฉันฝันไปเพียงลำพัง บอกกับฉัน ว่าเธอคิดเหมือนกันใช่ไหม ทุกครั้งที่มองตา เราคงเข้าใจ หรือฉันคิดไปไกล เป็นคำถามที่มันไม่มีวัน มีคำตอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมต้องครับ
ผมสเปคครับ
Love O-NET จะเพิ่มเวลาเป็น หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม พบกับความสนุกและความน่ารักของพวกเราทั้งสองคน
และทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา หนึ่งถึงสอง ทุ่มทางช่องไทยทีวีนะครับ แล้วพบกันครับ
ไม่บอกสิ่งที่หวัง และฉันต้องทำอย่างไร รู้สึกดีเมื่อมีเธอ ใกล้ กัน